อ่าก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่าพอดีวันนี้มีเรื่องอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับพอดีผม ผมได้นี่มานะครับ เป็น เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ จริงๆอะผมมาไม่มีไม่มีความถนัดเกี่ยวกับด้านเบี้ยแก้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่า ไม่เคยแทบจะไม่เคยเช่าเลยแล้วนี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นลูกแรกนะครับ ที่ผมได้มา จริงๆอะ ข้างบนอาจจะมี เอ่อรอยปากกาสีทองนะครับ จานเอาไว้ แต่อันนี้คือใส่ ใส่ผมใส่แบบไม่เลี่ยมเลยนะ ใส่แบบดิบๆเลยนะครับ ก็มีการ สีกับ เสียดสีกับตัวนะครับ ก็เลยจะหาย รอยปากกาสีทองก็เลยจะหายไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าทองก็ยังอยู่นะครับ แต่ผมลองส่องดูแล้วก็เป็นจะเป็นเหมือนทองวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่ทองคำแท้นะครับ เพราะว่ามันแข็งๆแต่อันนี้จะเป็นตัว เป็นตัวตะกรุดทองคำนะครับ บอกว่าเป็นปีสี่แปด ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่มีตอกโค้ดที่ห่วงนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้กล้องส่อง ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ก็จะเป็น จะเป็นสองโค้ดนี้นะครับ แต่ทองแดงเริ่มม่วงแล้ว ตอนแรกผมได้มาทองแดง ก็สีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ซีดขนาดนี้ เนี่ยให้เพื่อนๆดูลัก อันนี้เป็นเชือกไนล่อนนะครับ เชือกไนล่อนแบบชัดเจนเลย ถามว่ารู้ได้ไงไนล่อน เดี๋ยวนี่ นี่ครับ เป็นเชือกไนล่อน นะครับ เอ่อ มือผมจะสั่นๆหน่อยนะ นี่นะครับ เป็นเชือกไนล่อน อันนี้ก็เป็น ลักษณะทองคำที่ปิดไว้นะฮะ จริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมีรอยจานอยู่นะครับ เป็นรอยจานด้วยปากกาหมึกสีทองนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เห็นแล้ว ไม่ค่อยเห็นแล้ว นี่ครับ ก็เป็นรอย นี่ก็เป็น ยางรักนะครับ ลงเชือกไนล่อน ผมว่ามันก็ดูคลาสสิกดีนะ ดู ดูสวยดีนะฮะ โอเคครับ คือจริงๆอ่ะ ไม่ผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านเบี้ยแก้หรอก แต่ว่าพอได้มาลองใส่ลองใช้ดูแล้ว เออ ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกดีอ่ะ มันรู้สึกปลอดภัย ก็เลยใช้ติดตัวมา ร่วมเดือนแล้ว แขวนแต่เบี้ยแก้อย่างเดียวเลย ก็เลยรู้สึกดีแต่ พอมาหาข้อมูลแล้วอ่ะ มันกลับเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะคลุมเครือมาก เอ่อผมไปดูในกลุ่มสายตรงเขาก็บอกว่าให้เล่น ที่มีโค้ดตอกตัวเล็กๆฝั่งนี้ด้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ด้านนี้ตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับ พวกตอกโค้ดแบบนี้บางทีอาจมียัดมีเสริมซึ่งแบบผมก็ไปดูเขาก็มีการออกบัตรนะ มีการออกบัตร รับรองพระแท้ของ ของรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูโค้ดทองคำ โค้ดทองคำน่าจะเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นจอจานนะฮะ ดูยากนิดนึงนะมันติดสร้อย เป็นโค้ดจอจาน จะเห็นไหม นี่นะครับ อ่า อืมนี่นะครับเป็นโค้ดจอจานแต่ผมดูผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทองคำแท้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นทองคำแท้เลยแหละเพราะว่าผมใส่อาบน้ำมันก็ไม่เปลี่ยนสีมาสีแบบนี้ตั้งแต่แรกใส่อาบน้ำใส่โดนสบู่ใส่โดนนู่นนี่นั่นก็ก็เป็นแบบนี้ แต่พอไปหาข้อมูลตาม YouTube เพื่อที่จะดูเป็นตัวอย่างหรือข้อมูลอะไรก็ตามแต่ครับ มันกลับไม่มีข้อมูลของของ ของแบบนี้เลยครับที่ส่วนใหญ่ก็จะมีข้อมูลที่แบบต่อโค้ดด้านละฝั่งแล้วก็ไม่ได้มีตะกรุดทองคำแบบนี้ เอ่อส่วนตะกรุดทองคำแบบนี้ก็ไม่ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีข้อมูลอะไรเลยครับก็เลย จริงๆอะอยากผ่ามากเลยแต่ไม่ได้ติดอะไรนะถ้าสมมุติว่าจะต้องผ่า แต่คือแบบ เราก็อยากได้ความชัดเจนเนาะว่า ว่าของแท้ไหมแต่ก็แอบเสียดายนิดๆแต่ก็ราคาผมอะได้มาราคาไม่แพงไง ก็ไม่ได้แพงมาก ถึงขนาดที่แบบจะไม่กล้าผ่าเพราะว่าขนาด ตะกรุดหลวงปู่ดูตะกรุด หลวงปู่ดุลผมก็ผ่ามาแล้วนะตะกรุดหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงที่บอกซื้อมาราคาครึ่งหมื่นอะไรเงี้ยสุดท้ายผ่าแล้วก็เป็นตะกรุดสายเหนือซึ่งไม่ใช่ของหลวงพ่อทองสุขอะไรเงี้ย ก็ผ่ามาหมดแล้วนะ แต่ก็ยังก็ยังถักเก็บไว้ใช้เหมือนเดิมแต่ว่า ดอกเนี้ยลูกเนี้ยจริงๆก็อยากผ่ามากเลยอยากดูซิว่า เป็นปั๊มไหม เป็นปั๊มของ หลวงพ่อเจือไหม ว่าถ้าเป็นปั๊มก็น่าจะการันตีได้ว่าเออรุ่นนี้ก็น่าจะพอจะเล่นได้นะถึงแบบ มันจะคลุมเครือก็ตามนะส่วนตัวผมผมว่ามันคลุมเครือนะเพราะว่าถ้ามันแบบ ไม่คลุมเครือเงี้ยมันมันน่าจะมีแบบแหล่งข้อมูลหรืออะไรให้เราศึกษาได้มากกว่าเนี้ย ผมว่าเดี๋ยวผม จะลองผ่าดูดีกว่าอยากผ่าดู นี่ครับให้ให้เพื่อนๆดู ลักษณะ อันนี้คือใช้แล้วผมใช้แล้วใช้อาบน้ำใช้อะไรคือติดตัวตลอดเวลาไม่เคยถอดเลยนะฮะ มันก็จะออก เซอร์ๆประมาณนี้นะครับ นี่แบบ แต่เขย่าประหลอดวิ่งดีนะครับ แน่น คือข้างในอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลูกปืนยัดใส่หลอดแน่นอน เพราะถ้าลูกปืนยัดใส่หลอดมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่เนี้ยคือมันดังแบบหน่วงๆ ดังแบบตึ๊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 บ เวลาเหมือนประหลอดวิ่งแล้วประหลอดเยอะอะ เออเอาไงดีอะอยากผ่าเหมือนกันนะ จะได้ชัดเจนไปเลย แล้วเดี๋ยวผมค่อยถักใหม่ก็ได้ ครับนั้นผ่าดีกว่า ผ่าดู เป็นวิทยาทานไปเลยว่า ว่าตะกรุด เอ่อ ไม่ใช่ตะกรุด เบี้ยแก้ตะกรุดทองคำเนี่ย พอที่จะสามารถเช่าหาได้ไหม พอที่จะสามารถ เก็บสะสมได้ไหม หรือว่าเจอแล้ว หนีก่อน คือเงินมันแท้นะ มันจะเอาไปซื้อข้าวกิน มันก็ได้หลายมื้ออยู่นะ เออ แต่ถ้า เออ ถ้าสมมุติว่าผมผ่าแล้วมันได้เป็นวิทยาทานให้ ให้กับทุกคนว่าแบบ เออ ต่อให้เจอรักสวยๆ แต่เป็นตะกรุดทองคำ ก็ สามารถพิจารณาได้ว่าควรจะซื้อหรือควรจะไม่ซื้อ ถ้าสมมุติว่าผมผ่าเนี่ย แต่ผมคิดว่าทองคำมันแท้แน่นอน แต่ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าทองคำไม่เปลี่ยนสีเลย ไม่มีสนิม ไม่มีสีลุ้ง ไม่มีสีอะไรให้เห็นเลย แต่คือถ้าสมมุติว่าผ่ามาแล้ว ตะกรุดทองคำแท้จริง ข้างในเป็นจีวรแน่นอนอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นขนสีเหลืองๆ แต่ว่าถ้าแกะออกมาแล้วไม่มีรอยจาน ไม่มีรอยปั๊ม อันเนี้ย จบเลย จบเห ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีรอยปั๊มยังไงก็ไม่น่าจะใช่ของหลวงพ่อเจือแน่นอน นั้นเดี๋ยวผมทำการผ่าเลยดีกว่า ก่อนอื่นผมก็ตัดสร้อยผมทิ้งก่อนนะ แต่ แต่ก็แอบหวั่นๆนะ เพราะว่า เชือกไม่ค่อยแน่นเลย <laughs> เชือกไม่แน่นเลย แต่ก็มันก็เป็นไปได้หมดแหละ แต่ว่าลูกเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่า ลักค่อนข้างบางเลยอะ ลุ้นเหมือนกันนะ ผมก็ลุ้นกันนะ ผมไม่ได้ดูกล้องเลยนะ ถ้าแบบหลุดเฟรมหรืออะไรเงี้ยต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าหลุดเฟรมผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่าอันนี้ต้องโฟกัสจริงๆ เพราะว่าถ้าโดนมือมานี่แบบ ค่าหมอน่าจะแพงพอๆกับ ค่า เบี้ยแก้เลยแหละ แน่นจัดอะ โหแต่แบบ แต่พอเห็นการ ตอกแบบนี้แล้วคือจบเลย จบเลยครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าไม่น่าแท้แหละ หลวงปู่ไม่น่าห่อแบบนี้ หลวงปู่ไม่น่าห่อเบี้ยแบบนี้ หลอกกันได้ นี่นะฮะ แต่เห็นแค่นี้คือรู้แหละ เห็นแค่นี้คือรู้แหละ เก๊แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองกล้องส่องก่อนเผื่อมีจาน ไม่ไม่มีจานอะไรเลยครับ ไม่มีจานอะไรเลย แอบกลัวประหลอดหกมันนะมันอันตรายอยู่ โอ้โห ข้างในเป็นตัวอะไรเนี่ย ข้างในก็เป็นหอยเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็นผ้าปิด อืม โอ้โห เก๊ครับ มือดำเลย โอ้โห เก๊นะครับ เก๊แบบเก๊เลยแหละ เราก็อุตส่าห์หลงแขวนมาเป็นเดือนๆ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยครับ วิธีการห่อก็ห่อแบบ เอาจริงๆนะผม ผมก็ไม่กล้าพูดว่ะ แต่ว่าผมคิดว่าครูบาอาจารย์ไม่น่าทำแบบเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าห่อแบบ ห่อแบบทุเรศทุลังเลยอะ ขยุ่มขยุ่มขยุ่มแล้วถักเลย โอเคนะครับ ผมฟันธงเลย เก๋ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก๋ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก๋ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตะกั่วที่เขาหุ้มมา อันนี้คือ ผ้าอะไรวะ ขอขี้ดูหน่อยเถอะ ผ้าก๊อตปะเนี่ย ห่อมาไหมอ่ะ อุดอีพ็อกซี่แน่เลย ไอ้ดำๆนี่ก็ไม่ได้อะไรนะ ยางเปิดยางรักนี่แหละผมว่า มีน้ำด้วย เพราะว่าน้ำน่าจะเป็นน้ำ อันนี้เป็นปูนว่ะผมว่า เป็นปูน ไม่ใช่สายวัดกลางบางแก้ว ถ้าวัดกลางบางแก้วหรือเป็นอะไรต้องเป็นชันโรงอะ แล้วมาเป็นปูนอย่างนี้ไม่ไม่น่าใช่ แต่ข้างในผมว่ามันเป็นประหลอดนะ แต่ผมไม่กล้าแกะ เดี๋ยวผมหาแก้วก่อนนะ ผมแกะแล้วกลัวประหลอดมันหกแล้วมันอันตรายนะครับ เอ่อ ไอถ้าเป็นข้างในเป็นประหลอดยังไง เดี๋ยวผมใส่อินเสิร์ตเป็นภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่า เก๊นะฮะ เก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทองคำเนี่ย ไอที่อยากรู้เนี่ย แท้ไหม ผมว่าเอาจริงๆนะ คือมันก็คงจะมีแท้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าแค่อยากเป็นวิทยาทานว่า เออ ถ้าเจอตะกรุดทองคำก็เลี่ยงๆซะเถอะ หลวงปู่ท่านจะใส่มาทำไมตะกรุดทองคำ มีแท้อย่างเดียวนะผมว่ายางรักที่ใช้อะ อย่างอื่นไม่น่าแท้ ทองคำเดี๋ยว ค่อยแกะดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ทองคำเดี๋ยวใส่ภาพอินเสิร์ตไว้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไขข้อสงสัยแล้วนะ กระจ่างแล้วนะ ว่าเก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้ ปูนผงผงแบบนี้ ตะกรุดทองคำแบบนี้ รูปทรง เออ ผมลืมให้สังเกตดูรูปทรง ดูรูปทรงแบบ แบบนั้น ผมว่าหนีได้หนีครับ เงินเพื่อนๆแท้ อันนี้ถือว่าไม่แพงนะ ดีนะผมเช่ามาไม่แพง แต่ไอ้คำว่าไม่แพงเนี่ย มันก็ข้าวหลายมื้ออยู่นะ ซึ่งข้าวมันกินได้จริงนะ แล้วมันอิ่มจริง แต่ถ้าเอาเงินมาซื้อของแบบเนี้ย เอาเงินไปทำบุญ เอาเงินไปบริจาค เอาเงินไปซื้อข้าวกินดีกว่าครับ อ่า สำหรับวันนี้ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลงคลิปในรอบหลายปีกับการผ่าเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว เกรนะฮะ เก๋เลยนะ ไม่มีแท้ปน ไม่มีอะไรเลย แค่แกะมาแล้วเห็น ห่อเนี่ย ห่อแบบเนี้ย โอ้โห ก็คือแบบสายหัวแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ก็ไขข้อสงสัยแล้วนะครับ กับ ไอเบี้ยแก้ปีสี่แปดสองโค้ดตะกรุดทองคำ นะฮะ ว่า ลักษณะแบบนี้หนีได้หนี ผมไม่การันตีนะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าของแท้จะมีไหม เอ่อ แต่ว่าผมก็เห็นมีการออกใบรับรอง ของหลวงปู่เจือ เป็นของ หลวงปู่เจือปีสี่แปด ผมก็เห็นนะครับ มีการ์ด มีบัตรรับรอง แล้วก็รูปทรงก็ใกล้เคียงกัน แต่อันนั้นเขาอาจจะแท้ก็ได้นะ ผมไม่รู้นะ แต่ของผมอะแกะมาแล้วเป็นสภาพเนี้ย ก็ฝากไว้เป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับพี่ๆทุกท่านที่ ที่จะหันมาเล่นเบี้ยแก้หรือมาสะสมเบี้ยแก้ก็ขอให้เล่นตามตำราเล่นตามหลักสูตรที่เขามีมาครับ ถึงมันจะไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแบบมันมีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลาว่า เอ้ย มันเชื่อได้จริงหรือเปล่า มันเชื่อได้หรือเปล่า ตำรงตำราเขาเล่นกันมาถึงแท้เหรอ อะไรเงี้ย แต่อย่างน้อยมันคือเส้นนะครับ มันคือไกด์ในการในการเดิน ซึ่งอ่ะ ซึ่งจะได้ไม่ต้องมาหลงผิดแบบผมนี่คือเสียดายตังค์ เสียดายเวลาฟรีๆ แล้วแบบ ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรจากการเช่า หาในครั้งนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ยังไงก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถึงบางทีมันมีคำถามอยู่ในหัว ของคน ของนักสะสมพระยุคใหม่ๆ หลายคำถามก็ตาม ไม่ว่าจะแบบ เฮ้ย เขามองว่าแท้เราเลยว่าแท้เหรอ เขาเล่นกันมาแบบนี้ แบบอื่นไม่มี แบบอื่นเก๊เหรอ อะไรเงี้ย ซึ่งแบบมันก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างน้อยมันคือไกด์ ในการทำให้คุณไม่หลงป่า ไม่หลงทะเล ไม่หลงอ่าวไทยได้ครับ ซึ่ง เวลาถูกคนตีเก๊เราก็ต้องยอมรับว่ามันเก๊ แต่ว่าเราก็ต้องหาเหตุผลว่ามันเก๊ยังไงนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าเซียนใหญ่อะแม่งไม่มีใคร ดูพระคนอื่นเก๊แล้วดูพระตัวเองแท้หรอก ถ้ามันแท้คือมันก็แท้ตลอด มันก็แท้ทุกคน แต่ถ้ามันเก๊อะแล้วเขา เขาไม่ซื้อ ผมว่าเซียนใหญ่หลายๆคนแม่งก็เงินหนานะ การที่แบบเขามองว่าเก๊อะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีกำลังซื้อนะ แต่ถ้ามันเก๊ ถ้ามันแท้อะเขาก็ซื้อ นั้นอันนี้ก็ฝากไว้คิดนะครับ ว่าการเล่นเครื่องราง การเล่นพระเครื่องเองก็ตามเนี่ย อุปสรรคของคนที่เล่นแล้วไม่เป็นสักทีคือการไม่ยอมรับความจริงนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากฝากไว้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับเบี้ยแก้ลูกนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามการ รับชมถึงจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ แต่ว่าถ้ามันมีประโยชน์ต่อ ต่อวงการพระเครื่องเองก็ตาม ผมก็พยายามจะหา จะหาช้อยมา ให้เป็นตัวเลือกในการรับชมนะครับ อย่างน้อยคนที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะแบบ พอที่กูจะหลีกหนี เบี้ยลักษณะแบบนี้ไปก่อนก็ดีก็ดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าแบบมันถูกใจจริงๆก็เช่ามา คุณอยากเช่าคุณก็เช่ามา แล้วคุณก็มาแกะ ถ้ามันแท้ คุณก็ เอาไปหุ้มเอาไปถักใหม่ก็ได้มีคนรับถักเยอะแยะ หรือว่าถ้ามัน ไม่ต้องถักก็ได้ คุณก็เอาไปเลี่ยม เอาไป เลี่ยมกรอบเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมพลาสติกแล้วแขวน ผมว่ามันก็จะดีกว่า แต่ว่าถ้าเป็นหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มผมไม่แนะนำนะครับ เสียของ แล้วอย่าง ยุคเก่าๆอย่างนั้นอ่ะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดูธรรมชาติง่ายกว่าแบบนี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามการรับชมนะครับ ก็ไม่ได้หวังให้คนกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วนะ เพราะว่านานๆจะมาสักที แต่ว่าถ้ามาทีอยากทำประโยชน์ให้ได้แบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ